ครับสวัสดีครับผม ฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่ครับ กำลังเริ่มต้นในโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ ตาม รอยของพ่อหลวงครับที่ เพิ่นเคยให้ไว้เนาะ ก็มาไกลเลยทีเดียวครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ถากหญ้าดายหญ้าออกจากบริเวณหลังบ้านนี่ครับ ให้มีความสวยงามนะครับ โดย เอาหญ้าออกให้หมด จากนั้นก็ขึ้นขึ้นรูปของแปลงครับในลักษณะนี้ครับ ผ่านมาสองมือก็ได้สองแปลงครับผม เดี๋ยวติดตามกันครับ ครับเราก็ใส่ น้ำมาหดนะครับ เพื่อทำแปลงให้ดินมันร่วนซุยครับ บ่ว่าจะเป็นการขุด การขุดเราก็เอาน้ำ มา ลดไว้ครับ เอาน้ำมาหดเนาะ ในลักษณะนี้ครับเปิดน้ำใส่ไว้แล้วก็ ขึ้นรูปแปลงครับผม นี่คือแปลงที่สามครับ ได้แล้วครับ รูปของแปลง นะครับ แปลงที่ เตรียมไว้ ในการที่จะปลูกผักครับ นี่คือ จำนวนสามแปลงครับ ที่จะปลูกผัก ความยาวก็เกือบสิบเมตรครับ ความกว้างก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับเนาะ อันนี้ได้จำนวนสามแปลงครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันเบิ่งครับว่าสิปลูกผักหยังแน่นะครับเนาะ เป็นการออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อครับ นอกจากสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เสริมพวกเส้นเอ็นครับ ให้มันได้รับการเคลื่อนไหวเนาะ แต่อย่าเฮ็ดหนักจนเกินไปครับ พอประมาณครับ อันนี้คือการเตรียมแปลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยว ค่อยติดตามกันต่อไปว่าสิปลูกอิหยังครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ สับดินให้ละเอียดพร้อมกับใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อที่ตากดินนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ขั้นตอนครับ ครับเรียบร้อยครับเป็นขั้นตอนการ ย่อยสลายดินครับแล้วก็เพื่อตากดินนะครับ ตากดินประมาณแดดหนึ่งหรือสองแดดก็ แล้วแต่เฮาครับ นี่คือย่อยเรียบร้อยครับ จากก้อนใหญ่ให้เป็นน้อยๆลงครับ พร้อมกับใส่ปุ๋ยแปลงละหนึ่งกระสอบครับแล้วก็ตากดินไว้ครับ ต่อไปถึงจะเป็น ขั้นตอนเพาะเมล็ดครับ ย่อยละเอียด อีกเที่ยหนึ่งครับแล้วก็ ถึงสิเพาะเมล็ดครับผม หลายขั้นตอนครับ <laughs> ครับต่อไปเป็นการหดน้ำครับให้ชุ่มครับตากไว้ เพื่อให้ดินมันละเอียดยิ่งขึ้นนะครับนะ